เพื่อนกันสามคนเดินกันเข้าป่า คนหนึ่งกลัวโจร คนหนึ่งกลัวผี อีกคนหนึ่งบอกว่า เฮ้ยเฮ้ย ควรจะกวน
เออ
เฮ้ยอะไรวะ
แต่ไม่รู้ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปเพราะเหตุใด อะไรวะ จานโทษทีผมลืมเนื้อ
สักชิงว่าเป็นพกเป็นจำเป็นดิกเป็นกระปอนรับปะเป็นพิชิวโอเค
สวัสดีครับ GGenjoy ครับผม
Check this out.
วันนี้ครับผมนี่ผมอยู่กับเจ้าเพียวนะครับเพียวรี่พายนะครับผมวันนี้บอกเลยว่าโคตรตื่นเต้น ตื่นเต้นทำไมรู้ป่ะ
เพราะว่า
ผมจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วเว้ย
จริงดิ
เออวันนี้
ไอ้ที่คุยที่คุยมามาสี่ห้าเดือนนี่
ใช่คือวันนี้มีโอกาสจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วครับผมนี่เพราะวันนี้ผมอยู่ที่นี่เลยนี่ ที่นี่ชื่อว่าอะไรวะ
พรมเนติกร
พรมเนติกรนะ Music School
มิวสิกเออ
ไอ้ข้างหลังคืออะไร
เจริญเจริญเจริญศักดิ์
อืม อย่าอย่ามั่วอย่ามั่ว เอาไว้ว่านี่เดี๋ยวผมจะแนะนำคนคนหนึ่งที่เขาจะเป็นคนทำเพลงให้ผมนะเดี๋ยวผมว่าหลายๆคน
อ๋อ ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราเออ
เออเจริญศักดิ์
มั่วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับผม เออสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับสวัสดีครับมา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 ต้องปิดประตูให้คนนี้ด้วยครับผมนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านท่าน
นี่ จำได้หรือเปล่าครับผม จานหมูของเรานั่นเองนี่
จากไหน
นี่จานหมูอาจารย์เชิญตรงนี้เชิญนี้หน่อยนี่นี่
อยากไป สวนสัตว์
เอ้ ย
กับเธอ
เอ๊จำได้ป่ะเพลงนี้เพลงนี้
อยากไป สวนสัตว์กับเธอ
เออพอพอไว้เป็นน้ำจิ้มก่อน หลายๆคนนะที่ผมเคยอยู่เดอะสกานะทำเดอะสกาไลฟ์ทัวร์นะที่ไปนี่เลยอาจารย์หมูคนนี้นี่ครับเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดนะจัดให้สวยๆเลยนะอาจารย์
เอาเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าวิธีการทำงานมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไป
D B minor แจ๋ว one two one two แค่เจอคุณผมก็ก้าวใจ
แต่ไม่รู้ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปเพราะเหตุใด อะไรวะ อ่ะครับผมตอนนี้เราก็ได้เนื้อร้องแล้วก็ทำนองเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรครับอาจารย์หนู
ต่อไปครับ ตอนนี้กำลังกำลังกำลังใส่ใส่ลายนะ
อ่าฮะ
ใส่ลายเสร็จใส่ลายปุ๊บแล้วก็จะเราจะขึ้นไปอัดเพลง
ครับ ใช่ เพลงเนี้ยผมจะบอกว่าผมดีใจนะ ความฝันของผมเลยก็คือจะมีน้องเป็นคนน้องกุลทำ beat ให้อ่าลูกชายอาจารย์อูแล้วก็มีอาจารย์อูมา featuring กับผม แล้วก็มีเพียวด้วยที่มันจะมา featuring ด้วยกันนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปอัดกันใช่ไหมอาจารย์ สนุกแน่นอนครับผม
อะไรวะ ฮะอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรนะ อะไรวะ อะไรวะ
ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่มาเข้าห้องอัดแล้วนะครับผมโอ้ห้องอัดจานอูนี่บอกเลย ไม่ธรรมดาครับผม
ทำไมครับ
มันดีไง เออไม่เคยเข้าห้องอัดอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยคือแบบโหตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับผมโคตรตื่นเต้นเลย
คือแบบที่สามเตือนว่าเป็น
แต่ผมมีเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับผม นี่นี่ครับ นี่ คนคนนี้คือไอดอลของผมเลยครับผม
ไอ
นี่ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
นี่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ
พี่ต๊อก
จำกันได้ไหมครับผม พี่ต๊อกสุปกรณ์นะครับผม
เอาสักท่อนไหม
หรือ เอ เค TokAbout ครับ นี่ผมติดตามจริงๆผมติดตามผมติดตามจริงๆ
รู้จริงเหรอ
เด้งกระดีกระเด้งเด้งกระดีกระเด้งเด้งกระดีกระเด้ง
แต่สมัยก่อนนี่
เปิดเปิดดนตรีหน่อย
เอ เค เอ เค ก่อนปี สองพัน นี่ชื่อ TikTok Non-Stop
เฮ้ย
ปัจจุบันนี้ก็เป็น TokAbout นี่เพลงอะไรอะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะได้แล้วแต่งนะ
เพื่อนกันสามคนเดินกันเข้าป่า คนหนึ่งกลัวโจร คนหนึ่งกลัวผี อีกคนหนึ่งบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยควรจะกวน
เออ
เฮ้ยอะไรวะ
สุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอด
สุดยอดแล้ว
สุดยอดมันแน่นอนเพลงนี้มันแน่นอน
เดี๋ยวเอาเอาเอาสักหน่อยนะท่านนะช่วยหน่อย
นี้ให้มา
อ่าท่อนนี้เลยเฮียบอก
คือเพลงแรกของผมในชีวิตได้ระดับอาจารย์อูมานะ ไม่พอได้ระดับแบบไอดอลในดวงใจ
เฮียก็ตั้งใจ
โอ้สุดยอดคือแบบ
หมาไม่ได้ตั้งตัวเลยนะเนี่ย
คือแบบ
อันนี้อันนี้ไม่มีเตรียมเลยนะเพราะว่าเฮียเขาโทรมาตอนเดี๋ยวก่อนนี่ดูได้เลย
ไม่มีเตรียม
มาเรามาตอน
เฮียโทร
สี่ห้าโมงเย็น
ขี่มาแล้วผมถ่ายอยู่นี่ก็บอกเฮ้ยพี่ทำเองเลยนะทำกันเลย
สุดยอด
โอ้โห เป็นไข้เป็นไข้หรือเปล่าเนี่ยรู้สึกแก้มจะร้อนๆ
ร้อน
ผมตื่นเต้นผมตื่นเต้นมากครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลย ถึงเวลาอัดเสียงแล้วครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ แล้วเออเอออาจารย์มีมีที่บีบเนื้อให้ผมดูไหมเนี่ย เออ คือ นักร้อง นักร้อง มั่วซั่ว อันนี้ผมใส่ฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ไหน
ชิบหายละแค่ใส่หู
สายต้องอยู่ซ้าย
เจ็ดพันนะเนี่ยเจ็ดพันนะเนี่ยหูผม
หายละแค่ใส่หูกูก็ใส่ไม่เป็นแล้ว
ไม่ใช่
สายต้องอยู่ฝั่งซ้ายตลอด
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นจริงนะเว้ย แค่เจอตัวคุณผมก็เข้าใจแต่ไม่รู้ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปเพราะเหตุใด อะไรวะ จานโทษทีผมลืมเนื้อ <laughs> แค่เจอตัวคุณผมก็เข้าใจแต่ไม่รู้ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปเพราะเหตุใด อะไรวะ ช่วยบอกกันทีให้ผมเข้าใจ ว่าทำไมคุณถึงต้องไปเพราะอะไร อะไรวะ จานผมร้องผิดเนื้อ โทษที
แค่เจอตัวคุณผมก็เข้าใจแต่ไม่รู้ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปเพราะเหตุใด
นั่นไง
อะไรวะ
โอเคครับผมตอนนี้ผมก็อัดเสียงเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้ย ตื่นเต้นว่ะรอฟังแบบ master เลยแต่คิวต่อไปแล้วจะเป็นท่อนของเพียวบอกเลยท่อนนี้โคตร peak peak จริงๆไปรอดูได้เลยครับ
สั่นปะชุบปรับไปชิงที่ปะปอนจูวิสับไปผัดไอ้ชิงจิงจับเป็นสับปฏิบัติปัน สักชิงว่าเป็นพกไปจำเป็นดิกไปกระปอนรับปะไปพิชิงโอเค กับเป็นดิกจับปะปุ๊บปะจีนะอัลลอฮ์ปะปะกับเป็นชิงกับสับปะปะปุ่มปะตรงจะจะเจ็บกับผมปุ๊บปุ๊บชิงนะเห็นหนูปะตินสันเห็นปอละปรึกกระจิง
แย่บอกไปจ้าบอกไปบอกไปจ้าอาเบบอกไปจ้าบอกไปจ้าบอกไปจ้าอาเบอาบาบอาเบอาบาบอาเบบอกบอกจ้าบอกจ้าบอกจ้า
สุดยอดครับอาจารย์
จานสวนเลยจานสวนเลย
ทีเดียวเลย
ฝากห้องจอบรรเจิดด้วยนะครับน้องๆนะครับ พอดีพี่แก่แล้วถ้ามีอะไรก็มาทำได้เนาะ
ใช่ผมบอกเลยสุดยอดระดับอัจฉริยะผมใช้คำนี้เลยดีกว่านี่เรามาดูห้องข้างในกันนะครับอาจารย์อูนี่
ครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์อูพาทัวร์นิดนึง เฮ้ยประสบการณ์การเข้าห้องอัดแม่งสุดยอดมากเลยนะทุกคนเฮ้ย
เรา
เอ้ยสวยด้วย
ดู
อาศัยอย่างนี้ครับคือห้องผมเนี่ยก็ยังคิดถึงวินเทจอยู่การอัดตู้ การอัดอะไรเงี้ยกองการใช้ของเนี่ยครับก็ต้องค่อนข้างที่
อันนี้ก็คือเขาไปเรียกว่าห้องเก็บเสียงด้วยใช่ไหมอาจารย์
เก็บเสียงครับเห็นไหมไม่มีเสียงเข้าเลย
เออว่ะ
คือไม่ต้องปิดปุ๊บเลยนะสมมติปิดปุ๊บเนี่ยฮะ ปิดปุ๊บเงียบเลย
เฮ้ย แล้วคือจะอัดกองอัดอะไรคืออยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับก็คือคือสมมุติจัดอัดกลองใช่ไหมครับก็อัดปุ๊บเข้า
อ่า
แล้วก็จะไปเข้าห้อง control ครับ
ครับ ผมบอกเลยว่า อาจารย์แนะนำอีกทีหนึ่งใครสนใจที่จะทำเพลงอะไรดีๆนะ
ก็ข้างล่างนะครับห้องจอบรรเจิดนะครับ
เออ ครับ
ไหนฮะข้างล่าง
ไม่ใช
ย่างครับจอ่ข้างล่างนะครับปุ๊บจอบรรเจิดจอบรรเจิดนะครับสตูดิโอเมืองแปดริ้วนะครับ
ครับ
ศูนย์หกหนึ่งห้าสองเก้าศูนย์ห้าห้าห้า ศูนย์หกหนึ่งห้าสองเก้าศูนย์ห้าห้าห้านะครับ
ติดต่อมาได้เลยครับผมทำเพลงดีๆ ราคาไม่แพงผมบอกเลยจริงๆ
ครับ มาได้ครับไม่แพงจริงๆครับมามามาใช้บริ
ใช่
อยากนั้นดิบดีแต่สุดท้ายก็ผิดทรงและเธอเป็นใครถูกใจและถูกทรงเธอนั้นเป็นใครเธอถูกใจและถูกทรงหลงชอบเธอตั้งนานขึ้นหอจะขึ้นหอละลงตรงบอกเธอเส้นบิ๊กบิ๊กบิ๊กสุดท้ายก็ติดกงนัดก็ดิบดีแต่สุดท้ายก็ผิดทรงเธอนั้นเป็นใครเธอถูกใจและถูกทรงหลงเธอมาตั้งนานอยากขึ้นหอแล้วลงตรงเก็บฟันมาตั้งนานพร้อมจะเป็นนภักละปิดละปกะปกะฟากะเฟียเทียดพาตะปวดอะไรสเปกฟาเฮียไม้ละลวดไอ้หลุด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  อะไรวะ
ขอขอขอขึ้นตั้งแต่แรกเลยพี่ดนตรีดนตรีมาปุ๊บขึ้นเลยครับ
อะไรอะไรวะอะไรวะตื้อตื้อตื้ออะไรวะ
ดนตรีต้องขึ้นก่อนพี่
ขึ้นเลย
อะไรอะไรวะฮะอะไรวะอะไรวะ
อีกทีไหม
โอเค อ่ะวันนี้ก็เป็นเบื้องหลังที่แบบว่าสนุกมากเลยหูพี่ต๊อกแบบจัดเต็มมากเลยนะ จัดเต็มมากเลย อ่าแต่หนูแป๊บนึงอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนอะไรคือแบบจัดเต็มมากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ อาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ขอบคุณอาจารย์อูสามารถติดตามอาจารย์อูได้ที่
ลูกชายลูกชายอ่าที่นี่เลยครับจานอูจิรวัตรห้องจอบรรเจิดสตูดิโอเมืองแปดริ้วนะครับ Facebook
โอเคครับผม
แล้วก็ Instagram นะครับ A U U underscore นะครับแล้วก็ J E E R A W A T นะครับอูจิรวัตรนะครับ
โอเคแล้วก็ของน้อง
หรือ
ครับ ก็ติดตามได้ที่ช่อง STONEZ Beatz นะครับ
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ล่างนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเพียวริพายคนถือกล้องให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณพี่ต๊อกด้วยนะครับขอบ
ไปหาพี่ต๊อกเลยเออ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเกรงเกรงใจแค่ไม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 ่เพราะว่าแค่นี้เกรงใจมากแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม
ไปไปไปเลยไปเลย
สวัสดีครับว้าว
อะไรวะฮะอะไรวะอะไรวะเฮ้ยอะไรวะอะไรนะอะไรวะอะไรวะ